GBU-57 อาวุธที่รุนแรงที่สุดอย่างหนึ่งในคลังแสงของอเมริกา ในช่วงสงครามอิรักในปี 2003 อเมริกามีความพยายามที่จะโจมตีบังเกอร์ทางทหารโดยใช้กำลังทางอากาศ แต่อาวุธที่อเมริกามีในตอนนั้นไม่สามารถเจาะลงไปได้ลึกมากพอ หรือไม่สามารถทำลายบังเกอร์ทางทหารได้ตามต้องการ ทำให้กองทัพอเมริกามีความสนใจ และต้องการพัฒนาอาวุธใหม่ ที่จะใช้ในการเจาะทะลุทะลวงทำลายบังเกอร์ของศัตรู โดยจะใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เทคโนโลยีสเตลท์ B2 Spirit นำส่งอาวุธมหาปลัยแบบใหม่ไปทำลายล้างบังเกอร์ของศัตรู ดังนั้นการพัฒนาอาวุธเจาะทะลวงบังเกอร์แบบใหม่ จะต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการอัปเกรดเครื่องบิน B2 Spirit ซึ่งผู้มีอำนาจได้เลือกให้บริษัทโบอิงเป็นผู้พัฒนาอาวุธใหม่ให้กับกองทัพ และได้เลือกให้ Northrop Grumman ผู้พัฒนา B2 Spirit ให้เป็นผู้อัปเกรดเครื่องบิน ซึ่งสิ่งที่โบอิงพัฒนาออกมาก็คือระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ที่มีชื่อว่า gbu57 ที่มีน้ำหนักมากถึงประมาณ 14 ตัน ส่วน Northrop Grumman ก็พัฒนา B2 Spirit ให้สามารถบรรทุกระเบิดขนาดยักษ์นี้ได้มากถึง 2 ลูก gbu57 ถูกสร้างขึ้นแบบแยกส่วน เพื่อให้มันสามารถถูกอัปเกรดได้ง่ายในอนาคต จุดเด่นก็คือภายนอกของระเบิด สร้างจากโลหะผสมพิเศษที่มีความหนาแน่นสูง ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้ทนทานต่อแรงกดที่รุนแรงจากการทะลุก่อนการระเบิด ติดตั้งระบบนำวิถีด้วยดาวเทียม และส่วนหางของระเบิดที่มีครีบที่ใช้ปรับทิศทางได้ทำให้มีความแม่นยำในการโจมตีที่สูงมาก ส่วนอำนาจในการเจาะทะลุของมันนั้นเป็นที่ถกเถียงอย่างมาก กองทัพอากาศอเมริการายงานว่ามันสามารถเจาะลงไปในวัสดุที่ไม่ระบุชนิดได้ถึง 60 เมตร ซึ่งมีอำนาจทะลุทะลวงมากกว่าระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ที่อเมริกาประจำการอยู่ก่อนหน้านั้นมากถึง 3 เท่า ปัจจุบันมีการผลิต gbu57 เข้าประจำการในกองทัพอเมริกาอย่างน้อย 20 ลูก ซึ่งมันเป็นอาวุธที่ทันสมัยมาก นั่นหมายความว่าราคาของมันไม่ถูกอย่างแน่นอน ราคาของ gbu57 ถูกปกปิดไว้เป็นความลับ แต่มีการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญว่ามันมีราคาหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วย และหากรวมเข้ากับค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของ B2 Spirit ที่ประมาณ 150,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงบิน หรือประมาณ 5 ล้านบาทต่อชั่วโมงบิน ทำให้การใช้งาน gbu57 แต่ละครั้งมีต้นทุนในการใช้งานสูงมาก จึงมีการพิจารณาใช้อาวุธนี้ในกรณีพิเศษมากๆเท่านั้น การใช้งานระเบิด gbu57 ครั้งแรกเกิดขึ้นในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2025 ซึ่งอเมริกาได้อนุมัติใช้เครื่องบิน B2 Spirit จำนวน 7 ลำ บรรทุก gbu57 ลำละ 2 ลูก รวม 14 ลูก โจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน Bunker Buster เป็นสิ่งที่หลายชาติกำลังพัฒนาอยู่ในขณะนี้ ซึ่งต่างก็พยายามทำให้ bunker buster ของตนมีอำนาจทะลุทะลวงมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนชาติที่ยังไม่มีศักยภาพในการพัฒนาอาวุธดังกล่าว พวกเขาก็พัฒนาคอนกรีตแบบใหม่ที่แข็งแรงมากขึ้นเพื่อใช้รับมือกับ bunker buster ของฝ่ายตรงกันข้าม